น้องเฮ็ดมาโดนแล้ว มันเฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ อยากต่อให้มันหลายๆรอบ เออไม่ก็บอกให้ต่อให้ได้
มะเทะน้ำปลาปลาล้าปลาจอกมีทางหัวหอมผักชีกะหล่ำปลี แล้วก็ เฮ้ยเมียสานานา คอยจ้าบ่ได้ อุ้ย อุ้ยบังเอิญแท้ผู้สาวบ้านไหนเนาะคืองานแท้งานข้าบ้านนี้ นี่นี่นี่น้องสาวจ้า ว่าแต่เจ้าจะไปไหนแต่เช้าจ้า
สิไปเอาปุ๋ยอยู่ห้านค้าพู้นละจ้ะ อ้ายมีหยังจ้ะ
อุ้ย อ๋อบ่มีหยังจ้ะคือไอ้แค่สงสัยว่าน้องคนงามปานนี้เนี่ยอยู่บ้านนี้เฮ้ยอย่างเป็นหลักเนาะ
ก็เฮ็ดนานี่ล่ะจ้ะอ้าย นาผืนน้อยๆ
อุ้ยดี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 เอ๊ะว่าแต่ว่าคนเท่าๆแก่ๆอย่างไอ้นี่คือพอจะมีสิทธิ์ไปเฮะหน้าผืนน้อยของ น้องได้บ่
สิทธิ์นะมี เพียงแต่น้องอ่ะย่านไอ้ที่เฒ่า ไถนาน้องอ่ะจนเบิดแฮง ตายคาคันแท้นาน้องสะก่อน น้องขอโตกันเด้อ น้องสิไปเอาปุ๋ย เดี๋ยวสิบ่ทันเขา
<laughs> สมน้ำหน้าบักทิดทีมึงสิสู้แฮงยังน้อยยังไงฮะ ขาล้มป่านหอก สุดท้ายก็ถือเข่าแทงสวน อะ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 เท่าสิตายมึงจะไปสู้เด็กน้อยได้จังใดขาล้มป่านคมหอก สุดท้ายถือเข่าแทงทุกดอก แต่ก็ไม่ได้ต่อเขาจักเทือ สมน้ำหน้าเฮ้ย มาแม่ มามามาเจียวจักดอกจ้าไอทีจ๋า
ไม่ตอกแล้ว
ไอที ไอทีจ๋าเดี๋ยวยายหมดสิจัดให้ทุกดอกเลยจ้า
เฮ้ยกูไม่ต่อเลย หอกกูหาเลย
อุ้ย หอกหักน้องกันรับได้เลยจ้าไอาย <laughs> โอ้ยเท่ากับเท่ากูได้ชิตอกมึงลง
ไออิน ไออิน
มีหยังนี่นี่
เห็นได้ไหมบอหาทั่วเฮือนแล้วบ่เห็น
อ๋อหมายเอื้อยตัวบ่
จ้ะ
โอ้ยไปตามคนมาโลก้าอยู่ตลาดพู
ลกกา
อืม
ลกกาคือหยังอ้าย
อีหลายเอ้ย บ่ฮู้จักคำว่าโลก้าโลก้าก็คือเอ่อนี่แหมเนี่ย ก็ โลกขึ้นมามันบ่ โลก้าพอได้ก้าขึ้นมาแล้วเขาก็เตะดินออกเนี่ยนี่จังซี่จังซี่ เตะดินออกนี่ละเขาเอิ้นว่าโลก้า
ไออินอันเนี้ย ที่บ้านน้องเขาเอิ้นว่าถอนกาบ่แม่นลก
ที่บ้านอ้ายน่ะเอิ้นว่าโลก้า มันจะสิมีอารมณ์นะ
เออไออิน น้องสงสัยอยู่เรื่องนึง เนี่ย ข้าวอ่ะมันสุกสิพ่อเกี่ยวแล้วเด้ เออไม่อ่ะ แล้วสิไปลกกาอยู่หม่องใด
น้องละ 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 ช่วงบริยินแล้วบายมึงนะ น้องละ
มีอย่างอ้าย
อ๋อ เห็นกับแกแล่นขึ้นไปเมื่อกี้นะอ๋อคือคือว่าจังซี่เอ่อคือว่าเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยตัวได้โทรหาบ่
บ่เด้โทรศัพท์ก็เงียบอยู่บ่เห็นไผบ่เห็นไผโทรมา
อ๋อ โอ้ยใครเนี้ย อ๋อคือว่าจังซี่ คือเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยตัวโทรหาอ้าย แต่ว่าบอกว่าโทรหาตัวบ่ติดนะบอกว่าสายบ่ว่างสนุกได้เดี๋ยวนี้
จังสั่นติ
เออ
แล้วเอื้อยเพิ่นว่าจังใดเนี่ยให้โทรกลับบ่
โอ้ยบ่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 เพิ่นบอกบ่ได้บ่ได้ให้โทรกลับเลย เพิ่นบอกว่าไอ้เรื่องที่ เพิ่นคุยกับน้องอ่ะให้อ้ายอ่ะ ต่อให้น้องแน่
ก็ได้จะอ้าย ต่อเลยเรื่องอีหยังว่ามาเลย
ต่อเลยเนาะ
เอ็น เอ็น ตื่น เอ็นตื่นตื่น
ยังอีกเนาะคนสิรับสินอนแหม
มาต่อให้แหน่
อุ้ยต่อยังอีก
น้องเฮ็ดมาโดนแล้วมันเฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ อยากต่อให้มันหลายๆรอบเออไม้ก็บอกให้ต่อให้ได้
โอ้ยไอ้บ่ไหวดอก ไอ้เมื่อยต่อแล้ว
เอ้า คือมาเว้าจังสั้นสวยน้องนี่
ไอ้บ่ไหวอีหลีไอ้เบิดแห้งแล้ว
โอ้ยอ้ายสวยน้องนี่
โอ้ยพุทธาไอ้ต่อบ่ไหวดอกถ้าพุทธาอยากต่อก็ต่อเองโลดนี่ต่ออีหยังเอา
ก็ต่อสายยางนี่แหม่มนุษย์ก็บอกว่าต่อบ่ไหว ใส่หยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มันหลุดก็บอกว่าต่อบ่ไหว เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดสิไปฟ้องทำไม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุทธาเดี๋ยวไอ้สิต่อให้ เฮ้ยไอ้ต่อไหวอยู่พุทธาอย่าฟ้องไปบอกไม่เดี๋ยวไอ้สิต่อให้ดอกภาษาสำก๊อกนี่ เฮ้ย อย่าบอกใหม่เด้อ